มื้อนี้เนาะ ลืมเด้อฮะ
ความกินพี่น้องเอ้ย
เอาซ่าๆเบิ่งเด้อครับให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยเด้อ
เอาคุยคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยตักเอาคือกระบวยนี่ตักน้ำนี่ล่ะ
โอ้ย เอา
อืม
โอ้มีหยังอันนี้ครับพี่น้อง
เอาพักครับมันคือเปาะ
โอ
อืม้
ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะครับมื้อนี้กับพบกับผมคือเก่านะครับช่อง อาร์มมี่ Channel นะครับผม มื้อนี้เฮากาซิมานะครับ ซอยจุนะครับพี่น้อง กลางคืนนะครับทุ่มกว่าสองทุ่มนี่ครับผม พอดีเนื้อหากับข้าแล้วครับพี่น้อง มาเอาจีมาเบิ่งการกินกันได้พี่น้องเลย อีสานบ้านเฮานะครับผม
เดี๋ยวมันสิแซ่บ
อยู่กับทีมงานคือเก่าครับผม นี่ครับผมเถียงหน้าเบาเกี้ยงคือเก่าครับ นี่ครับผมทีมงานทีมงาน อันนี้ก็ เบาอันอินดี้นะครับผม ผู้เป็นเจ้าภาพนะครับไปซื้อเนื้อมานะครับผมนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยสดๆนี่ โอ้ยแดงซื้ออยู่
โอ้โห
โอ้ขี้เพี้ยพี่น้องเพี้ยต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้
เดี๋ยวกูจัดถ้วยก่อน
เอ้ยเบิ่งบักเกียกจัดถ้วยเบิ่งบักเกียกจัดถ้วยพี่น้อง ทวนนะโอ้ยห่อเท่าละคำเลยบ่นี่
โอ้ยนี่
ไม่หยังอันนี้คือเขาห้องอย่างก่อนนะ
ขันหน้าดำขันหน้าดำ
โอ้ยคันมีอย่างคันเทนาเนาะพี่น้อง เอ้าบ่ว่าหลายอยายห้างพี่น้องไอ้บาทนี้เฮาก็สิเฮ็ดแจ่วได้บาทนี้ อ่าครับบาทนี้ พี่น้อง บ่เกียงสิเฮ็ดหยังเนาะอันนี้เนาะ
มาครับก๋วยเจียว
เอา
คมคมซอยจุพี่น้อง ใส่หลายๆครับเผ็ดหลายๆ
เอา เป็ดขัวเนาะเนาะ
เผ็ดเผ็ด พริกผงครับพริกผง อ่า
ต่อไปเนาะเว้าอยู่เด้อบัดนี้
อันนี้ผงชูรสครับใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บน้อยแซ่บน้อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้อันนี้นะ
เอานะ ขาดบ่ได้ก็บีนี่แหละนะครับเนาะ
อ่า บีครับบีบีขวด ลงไป
โอ้ ย เรื่องพี่น้องผู้แผนกซอยหอมกับซอยครับ แผนกอันก้อยกับก้อยครับพี่น้องก้อยใส่เลือดนะครับพี่น้อง
มาอันนี้
อีสานนะครับผมกินไป แบบนี้แหละครับผม
ผักหอมลงไป
โอ้ย
ใส่หอมเยอะๆ
บรรยากาศสองทุ่มครับพี่น้อง
อ่า ลืมบ่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปเอาก่อน
ไม่อย่างนอกบ้านนี้
น้ำปลาต้องตาหน่อไม้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ของแท้
บรรยากาศครับสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ
จิบพรสมันบ่คักครับ
เออ
มันบ่ซ้ำตัวนี้
น้ำปลาตาหน่อไม้ครับพี่น้อง
ใส่ลงไป
ถ้ามีโฆษณาแห่งดีเนาะ
อ่า
<laughs> เอ
มาบาดนี้
้ ยบาทนี่ เป็นอะไรเนาะบาท
อย่าลืมพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายโอ้ยขอดใส่
โอ้ มีอย่างเนาะอันนี้ขาดบ่ได้บ่พี่น้อง
โอ้ขาดบ่ได้ได้เลย
อืมขี้เพี้ย
ไม่อย่างครับอันนี้ไม่อย่างเนาะ
สดสด
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
โอ
อีเพียเลยได้แหละโอ้ใส่นางยางยังดี
้
ตัดก่อน อ่า นี่ละ มีเพี้ยคมๆครับ ใส่เข้าไป
โอ้ เป็นได้ครับคือระบบบาทนี้
มาจัดการบาด
เอ อ
มาปั่นค่อยในจักอันในซ้อนเออมาบัดนี่
เกลือเจ้าอยู่ว่างไหนลุงเกียง
เกลืออยู่ในกระปุกกันเด้อ กระปุกฟ้าแดง
สะออนเป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ยแซ่บๆทำกันวันนี้พี่น้อง
พวกข้าวปลาเลยปะ
โอ้ย
มันมีฝาแดงพี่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 ในตู้กับข้าว
นี่ครับผม เนื้อก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องจัดจานเรียบร้อยนะครับผม
มาควายคมๆ
สดๆกับอีสานบ้านเฮา ไผบ่กินก็บ่ว่ากันผมพี่น้อง
ใส่หอมจังน้อยบาดนี้โอ้
โอ้ย มามามาลองมึงดู
ใส่เพียพอดี
เป็นจังไดเนาะบาดนี้
โอ้ยอยากซิมเจลเดี๋ยวบาทนี้
โอ้ยให้เพื่อนผู้เฮ็ดลองมึงก่อนพี่น้องเลย
เอาเด้อขออนุญาตก่อนเด้อ น้องเด้อซิมเจลผมจะคำซะก่อน
ผมตายบ่เอาเรื่องมันบ่นี่
คือสิคักเนาะบาทเนี่ย้
โอ ยพี่น้องมึงดู
ข้าวกินโคกอยู่บ้าง
อืม เอาคุยน้ำครับพี่น้องโอ้ยบ่เผ็ดดีบ่เผ็ด
โอ้ ย โอ้ยเป็นตัวเดียวพี่น้อง
เรื่องคมนี่สุดยอด
วันนี้จะกินขมอยู่บ่
อ๋อ โอ
เที่ยวขอด้ใส่ครับพี่น้อง
ยเอาให้เบาอ่านอินดี้ลองมาดูครับพี่น้องจักตอนเป็นตัวเดียวเนาะ
ว่าไปทางนี้ เจ้ากิน
เอา
บาดนี้
ขมกินดีอยู่บ่
เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
โอ้ยให้เพิ่นเลือกเอาเพิ่นเลือกเอา
ตับเลยครับตับ
อ๋อเอาตับ
อื
โอ้ยตับหวานๆ
หวานครับ
ม
เลยครับพี่น้องครับ โอ้ย
เทียบขอดใส่สุดยอด
โอ้เอาหลายๆเอาหลายๆ โอ้ยเป็นอะไรพี่น้องบรรยายให้เพื่อนฟังหนะครับ
อืม หวานพี่น้องครับหวาน
หวานหวานบ่
ตับครับหวาน้
โอ ย
โอ้ยสุดยอดครับ
จะได้หน่วยแดงๆหน่วยดำๆ
เอาครับพี่น้องบาทนี้เฮากับพร้อมแล้วนะครับผม อันนี้ก็สิเป็น ก้อยนะครับผมก้อยดิบครับอันนี้ก็สิเป็นซอยใบจุนะครับพี่น้อง ผักแก้มก็มีผักอีเลิศนะครับหรือว่าใบชะพลูนะครับผมอันนี้ก็แตงกวานะครับ อันนี้ก็หอมหอมเปรย์นะครับผมพริกสด มะเขือเปราะนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็ซีเมนต์ ต้าเลือดนะครับผม
ตาเลือด ตาเลือดครับอีสานมาทำเต็มสดเต็ม
ครับอีสานบ้านเฮาโอ้ย
เนื้อเต็มคำครับ
บอกอันอีดีเอาดู โอ
อื้
เป็นอะไรพี่น้อง
ม คักเหรอครับ
โอ้ยเอ้ย
กลมผมแบบ มันพอใจพี่น้องซอยจุจากบ้านนะ
โอ้
เอาตอนใหญ่ๆพี่น้องเลย
ย
เนี่ยตอนใหญ่ๆพี่น้องเลย้
โอ ย เอาตัวนี้เป็นยังเอาตัวนี้เป็นยังตัวนี้เป็นยัง
ไม่ตอนนี้ยังคักอ่ะตัวนี้เนาะ น้ำคักพี่น้องพริกสดพริกสด
โอ้ยเบิ่งเลย เฮ็ดอะไรอันนะ
พริกสดเมี่ยงครับเมี่ยง
เมี่ยงโอ้ยมีเมี่ยงอีกบาทนี่
หำหำเลย กระเทียมพร้อม
โอ้
เอาจากขนาดหนาเนี่ย
โอ้
ตายแล้วคนบ่มีเมียพี่น้องเอ้ยตายแล้วพี่
เอา เอาคุณก่อนเบิกคุณก่อน
โอ้ย
คนบ่มีเมีย กระเทียมออกฤทธิ์เราเป็นจังไดพี่น้อง
จัด
คอมเมนต์มาด้วยครับ
เอาขมๆคักๆกันพี่น้องเลย อืม
เปล่า
คักเนาะคัก
เสียงย่ำพี่น้อง
อืม
อ้าวต้องหอนเหงื่อสัตว์สักบัดนะ
โอ้ มามามาสู่คู่สุคนนะครับอันนี้ก็อยู่กับเบาเกี้ยงคือเก่านะครับ นะครับ พี่น้องทีมงานนะครับ โอ้ยเบาเกี้ยงเบิ่งดูว่าเป็นจังใดมื้อนี้คืออยู่บ่
โอ้ แซ่บมันคือแล้วครับซอยจุแล้วมือนี้โอ
อันนี้มีอ้ย่างเนาะอันนี้
มือนี้มาแปลกนะครับได้สุด สุกเล็ก
อ๋อ
ตาเลือดนะครับ นี่แหละครับของแท้หน่วยละคำคำละหน่วย เลือดพร้อมเนื้อพร้อมโอ้ผู้ใดบ่ทันได้กินจะเผาตายผู้ใดตายแล้วเสียดายที่บ่ได้กินเด้อพี่น้อง
โอ้พี่น้องคำคมผู้ โอ้ โหสู้แล้วผมพี่น้องเลย
แก้ฮ้อนในเด้อพี่น้องเลยกินเลือดนี่นะ
อ่าครับพี่น้องป้องปายสุคู่สุคนนะครับผม
เอาไปโลดเจ้าเขานะคอยบ่สู้แล้ว
โอ้มีขวัญคูแนวพี่น้อง บรรยากาศสองทุ่มนะครับ คึดยากกับพากันไปซื้อนะครับผม อีสานบ้านเฮาครับ
ไหวของเขาความใหญ่เลย
กินฮอดถิ่นครับพี่น้องมื้อนี้กันเลยโอ้ยเบิกพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็อย่าอย่าด่ามาเลยครับเด้อโอ้ยบ่อ่านว่าโอ้เปิดจิ้มข้าวฮ้อนแล้วบ่นี่
โอ้ย เข้าห้อนเลยครับ
หากันหนึ่ง
ฮะครับ
เอาแก้วเหนียวๆมึงดูครับ
ซอยจุ
ซาๆเด้อ อ๋อคุยอีกคุยแก้วอีกโอ้
มาครับ
อ๋ออ๋อประเด็น
ครับครับ
มาพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้นำกันสุคู่สุคนนะครับเนาะ อีสานบ้านเฮา
ก่อนสิไปฝากอีกสักคำนะครับพี่น้อง
ห่ออยู่บ่ห่ออยู่บ่ อ๋อ
เอาเบิ่งพี่น้อง เอานี่
โอ้ไม่ยังอันนี้ไม่ยังอันนี้เอาเบิ่งดูนี่
ห่อเมี่ยงนะครับพี่น้อง
อ๋อ
ม้วนคักๆพี่น้อง อย่าลืมพับส้นพับแจได้พี่น้องเอ้ยแจวสีหัว
อ๋อเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยคุยแล้วครับพี่น้อง โอ้คักนะครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยบ่สู้ผมพี่น้องเอ้ย บรรยายบ่ถึกเนาะ
ผมบ่ได้กินจะเผาตาอย่างวะ
บรรยากาศยามให้ยามนา
บรรยากาศครับ
อยู่ให้อยู่ทุ่งยามแรงครับ
ครับ
ไฟฟ้าก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ
เออ
บ่มีไฟฟ้าใช้อยู่ให้อยู่นาครับเลย
อันนี้ก็ ชุดนอนนานะครับผมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้น้ำกับแผงโซลาร์เซลล์ครับ submerse เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวผมสิพาถ่ายนะครับอันนี้คือเถียงนาเกษตรกรเต็มสูตรนะครับผมเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ
เออ บอกเกี้ยงเทียงนาซี
ครับผมเบาเกี้ยงเถียงนาเซนะครับ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับทุกคน
เพราะว่าขึ้นอยากอยู่พัดเพชรกบแต่ยังว่าจีคักอยู่พี่น้องไง
อ่า ผัดเผ็ดกบ คุยกับเบาเกี้ยงผมดูคุยกับเกี้ยงดู
อ่ะเจอกันเมนูหน้าครับเมนูหน้าครับเจอกันครับ
ผมจะขึ้นยากอยู่พัดเพชรกบกันเลย
ผัดเผ็ดกบ
เออเดี๋ยวสิเอาแบบคักๆเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
บ่ดราม่าเด้อครับเด้อการกินนี่คือเป็นสิ่งที่บ่ตายครับพี่น้อง กินนี่หานานาเห็นบ่ครับพี่น้องมือที่ส้นกันก็ยังถอยครับจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาจากบ้านนะ ทำไม่ง่าย
โอ้ยโห
เพชรบอกคักกัดมาเพชรเข้าไปนั่งมันพี่น้องเลย
ตุ้ย โอ้พี่น้อง
สุดยอดหน่วยละคำคำละหน่วย
มานำกันแซ่บๆพี่น้องมานี่
ผักอีเลิศกับเพชร
โอ้
ต้นแบบนี้เขาบอกกินน้ำเฮาเฮาสิเอานะพี่น้องเอ
ปลา ปลาบ่าวเกียง้เฮ็ดอะไรพี่น้องเอาอีกแล้วบาท
ย ข้าเจ้าเกรงใจ เออเอามื้อนี้ ขอคึกอีกจักเกาะ
ปลาเมียบ่มีได้เมียบ่ได้นอนนำได้ครับ
ขออีกจักดอกมกในจักดื้อ พี่น้องโอ้ย
โอ้ยผู้ใหญ่ไปทางเด็กบ่ได้เอิ้นเพิ่นมามื้อนี้เนาะ
ความกินพี่น้องเอ้ย
ลืมเด้อครับ เอาซ่าๆเบิ่งเด้อครับให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยเด้อ
เอาคุยคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยตักเอาคือกระบวยนี่ตักน้ำนี่ล่ะ
อ๋อ โอ้ย เอา
อืม
โอ้ยมียังอันนี้ครับพี่น้อง
เอาพักครับมันคือเปาะ
เขามีแต่ซอย
โอ้ย
เขาเขามีแต่ซอยคาโค้งเขาซอยคาเขียงเขา
เป็นอะไรครับพี่น้อง
โอ้โหคักเลยครับ
เอา
ว่างมาเลย
มาบัดนี้กะ ที่ให้เบิ่งเจ้าของซ่องเพิ่นนะ
อ้าวบาทนี้พี่น้องเอ่ยงานเข้าแล้วผม
เห็นว่า บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็เด้
มา
โอ้
เอา
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นได้เพิ่นถ่ายให้
ย
บัดหมู่เขาไปกินจนที่อิ่มเมื่อไหร่บัดนี้
ปลาพี่น้อง
เอาเลย
เอา ลอง
เอา
กิน
มึงดู
เอาลองเบิ่งนี่
กินได้คือหมูอยู่บ่บาทนี้พี่น้องเอ้ยบาทนี้
นี่ตาเลือดนี่จักบาทเดี๋ยวโอ้
อ๋อเพิ่นขอมาขอมาผมให้ขอได้สามอย่างได้ครับ
เลือดคักๆนะครับ
เอาเพิ่นขอตาเลือดนะครับพี่น้อง
อย่างแรกขอตาเลือดนะครับโอ้ย
อ่ะ เอามึงดู
คักอะไรครับพี่น้อง
จุตอนใหญ่เมี่ยงมึงใส่มึงดู
อ่า
โอ้ยห่อเข้าไปแล้วคุยแก้วขัดกันเลย
เอาเอะ เบาเกี้ยงอินดี้ครับเอะห่อ
อืม
ห่อห่อนี้ห่อเนื้อนี่ ไอ้เกี้ยง ห่อเนื้อครับพริก เอะ
เอาใหม่ครับพี่น้องเอาอีกจะคำอีกก่อนนะโอ้เพิ่นยังติดใจเพิ่นเว้า
มามามาผมจีห่อน้ำส้นกันเด้อครับพี่น้องส้นกัน
ม้วนซะก่อนครับ ม้วนเลยครับอย่าลืมนะครับใบชะพูนะครับแล้วม้วนอีกสั้นหนึ่งครับ คุยแจ่วได้นี่พี่น้อง
อ่ะเบาเกี้ยงเทียงหน้าซีกับเบาอาร์มี่ Channel ครับพี่น้องส้นกันมื้อนี้
โอ้ อย่าลืมนะครับหน่วยละคำคำละหน่วย
อ๋อ
เมี่ยงเข้าไปอีกครับ
เฮ็ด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 กับเบาเกี้ยงเฮ็ดอะไรบ่
อ่าครับ
อ๋อ
ตักเลยครับพี่น้อง
ส้นก็เป็นยังครับพี่น้องบัดนี้โอ้
โอ้
ย
ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องแกข้าวจักบาทป่ะ
แก้มกับปุ้งเราย่ำเขาบอกคือต้อนบานเนี่ย
นะมันมอนกับพี่น้อง
หมักแตงครับพี่น้องดึกเข้าไปครับ
คออ่อนพี่น้องเอ้ยยังเตะลงโกมาได้เหรอ อืมนะพี่น้อง ให้มันซุกในท้องจักบาท
ขาเสื้อขาเสื้อ
มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันนะครับสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กะ บรรยากาศสองทุ่มนะครับเนื้อหากะค่าแล้วครับพี่น้อง บ่ให้ดราม่าเด้อครับเด้อการกินนี่เป็นสิ่งที่บ่ตายครับคนอีสาน บ้านเฮาก็กินแบบนี้นะครับโบราณโบราณเพิ่นพากินนะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์ถ้าผู้ใด ใช่ก็กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับผมช่องอาร์มี่ Channel นะครับผม สุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับเนาะเป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ ยามนาครับผมดำนาหาก็แล้วครับ เข้ากำลังมานเข้ากำลังท้องครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงนะครับเนาะถ้ามีการกดไลค์กดแชร์เกิดขึ้นนะครับกดกดติดตาม สิแบบว่า เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ วิถีอีสานครับพี่น้องใส่เบ็ดใส่ขอครับผม มือใหม่มือหน้าจังว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ครับผมขอบคุณครับ